สวัสดีค่ะ ครบ 50 subscribe แล้วเรามาประกาศผลกันเถอะ นี่คือสกุชี่แจกนะคะ1รางวัลเท่านั้น อันนี้คือนีมาใส่เป็นอันเดียวนะคะ จะได้สะดวก บีบเลยขออนุญาตบีบเลยสะดวก เอ้ยมันนุ่มมาก
อยู่
เดี๋ยวเรามาจับรางวัลกันเลยค่ะ
ไม่
ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจห้าม unsub นะคะ ไม่งั้นนี่จะตัดออกจากสิทธิ์ครั้งต่อไปนะคะว่านี่จะจัดเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าวล่วง
ช่วง
ขออนุญาตลองก่อนนะ ว่าใครจะได้นะคะ อันนี้คือลอง อู้แค่ลองน้องแนทได้นะคะ ถ้าลองนะ แต่เรื่องจริงเรามาประกาศจริง ๆ กันเลยค่ะ
เด็กไม่ได้รู้จักเหรอ
อ้าวล่วง นี่เลย
แต่การยังเชื่อมันชุบ
อ้าวล่วง นี่นะคะนี่นะ
ไอ้หอยมีนปะ
เด็กหญิงนัทกิตานะคะ ID 0974322244 ค่ะ
ไม่รู้ได้ไง
ได้รางวัลนี้ไปเลยนะคะ ก็ ถ้ามีกิจกรรมอีกนี่จะรีบมาประกาศนะคะ แล้วนี่ก็จะเอารางวัลที่เยอะกว่านี้อีกนะคะ อันนี้คือรางวัลใหญ่แล้วนะคะ น้องเขาประกาศ ไปตอบคำถามได้ ไปตอบคำถามในไลน์เนาะ เล่นในไลน์ได้ ในทุกกิจกรรมของนี้นะคะทักไลน์ไปเลย ครั้งหน้านี้จะแจกอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ ห้าม unsubscribe นะคะ ไม่งั้นนะคะ กิจกรรมต่อไป100 sub 200 sub 300 sub อะไรที่นี้จะจัดต่อไปนะ น้องจะอด หมดโอกาสในการรับรางวัลต่อไปนะคะ
ไม่ได้เชื่อมันเก็บเอาไว้
รางวัลต่อไปอาจจะเป็น ของที่แพงกว่านี้หรือว่ารางวัลจะเยอะกว่านี้น้องจะได้หลายคนกว่านี้นะคะ
ไม่ต้อง เชื่อ
ก็สำนึกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับ50 sub นะคะ ห้าม unsub นะ ขอร้องเลยอย่า unsub เลยนะบ๊ายบายไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะ มีกิจกรรมต่อไปต่อไปแน่นอนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ติดตามกันเยอะๆนะ มันจะมีกิจกรรมต่อไปข้างหน้านะ